พี่ศรีโดนกลั่นแกล้งหรือว่าพี่ศรีเรียกรับผลประโยชน์
พูดอะไรไหมครับพี่
ถูกกลั่นแกล้งฮะถูกกลั่นแกล้ง
ยืนยันไหมครับว่าถูกกลั่นแกล้ง
ถูกกลั่นแกล้ง
จนตอนนี้ก็ยังยืนยันว่าถูกกลั่นแกล้ง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วหลักฐาน
ถูกต้อง
3 ล้านบาทนะครับพี่
เนี่ยเราเอาเงินมาห้อยไว้ที่ประตูหน้าบ้านเขา
ครับ
แล้วคนที่ออกมารับเป็นใครครับ
คนที่ออกมารับก็คือ ภรรยา
ภรรยาและตัวเขาด้วย
ตัวเขาด้วย
อ๋อออกมาคู่กัน
ครับ
แล้วเขาได้ดูก่อนไหมว่า เป็นอะไรหรือก็หยิบก็เข้าไปเลย
เขาโทรนัดกันแล้ว โทรแล้วว่าให้ใครเอาเงินไปแขวนไว้ที่หน้าบ้าน ที่แขวนไว้ที่หน้าบ้าน
เป็นถุงสี
เป็นถุง
สีเทาใช่ไหม
ครับ
เท่าไหร่เป็นเงินสดเท่าไหร่ครับท่านครับ
500,000
500,000 บาทเลยนะ
เบื้องต้นก็คือมีการ ร้องเป็นบัตรสนเท่ห์ แล้วก็ต่อมาก็ ไปร้องไปแถลงข่าว ว่า อธิบดีกรมการข้าวทุจริต แล้วก็ขู่เรียกร้องทรัพย์สิน ถ้าไม่ให้ก็จะร้องแล้วทีนี้ก็ทางผู้เสียหายก็ตัดความรำคาญก็คือ ควรเสียชื่อเสียง ก็คือว่าร้องมาแล้วมันก็เสียแต่เขาไม่ได้กระทำความผิดหรอกงบประมาณก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็เอามาตลอด เอามาแล้วก็ครั้งนั้นสุดที่จะเอาอีกล้านกว่าบาท ผมก็เลยปรึกษาเข้าไปปรึกษากับ พันตำรวจตรี จรูญเกียรติ ปานแก้ว รองเต่าก็อย่างมันเป็นแบบนี้ คือผู้เสียหายก็ทนไม่ไหวแล้วเนี่ยก็คือ แล้วก็ปรึกษากันเลยก็เอาเงินไปล่อเรื่อยล่อเรื่อย ก็หลังสุดก็วันนี้ก็500,000ถ้าเกิดไม่ได้วันนี้ก็บอกว่าจะไป แถลงข่าวอยู่
เบื้องต้นมีการเรียกรับมาตั้งแต่ประมาณเดือนไหนครับพี่
เรียกรับนี่ก็ สิงหาเนี่ยก็คือที่จริงงบประมาณเขาไม่ได้ใช้แล้วงบประมาณของกรมการข้าวไม่ได้ใช้เขาคืนรับไปหมดเลย แต่ทีนี้เขาบอกว่า เงินข้าวมันทุจริตเนี่ยมีการทุจริตเขาก็เตรียมคือถ้างั้นก็จะไปร้อง คนนะพอไปร้องก็มันก็เกิดความเสียหาย ใช่ไหมอ่ะไม่ได้กระทำความผิดจริงแต่ความเสียหายมันเสียหายไปแล้วแต่เขาก็เลยตัดความรำคาญก็ให้เงินไปก้อนหนึ่ง500,000แล้วก็หลัง ต่อมาอีกต่อมาก็มีหนังสือไปร้องไปที่ กระทรวงเกษตร ว่ากรมการข้าวทุจริตเรื่องการจัดซื้อเมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ย แล้วทีนี้ก็หลังจากนั้นก็ให้ จอ มาติดต่อประสานงานว่า ถ้าจะให้เรื่องยุติเอาเงินมา ที่แรกเรียก3 ล้าน แล้วก็มาต่อรองเลยว่าเหลือ1.5 ล้าน 1.5 ล้านก่อนปีใหม่ก็จ่ายไป แล้วก็ อาทิตย์ก่อนน้องจ่ายอีก100,000จ่ายครับ นี่แหละคุ
โอนให้เขาเลย 100,000
ณศรี 100,000จ่ายกับมือ
อ๋อจ่ายกับมือ
เป็นเงินสดใช่ไหมครับ
จ่ายที่บ้านเลย
ครับแล้ว
ที่บ้านหลังนี้เลย
จ่ายที่บ้านหลังนี้เลย
ก็วันนี้เอามาอีกทั้งหมด
วันนี้500,000
500,000คือเอามาห้อยไว้ที่ประตูบ้าน
ครับ
อ๋อคือทางเขาบอกว่าต้องเอามาให้วันนี้500,000
ถ้าแม่เหมือนอันนี้ก็จะไปแถลงข่าวว่ากรมการข้าวทุจริตแล้วก็ลามไปถึงภรรยาท่านอธิบดีด้วยว่าไปทุจริตเรื่องไก่เรื่องการนำเข้าไก่ที่หมูที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้นะ
อื
แล้วก็ตีนไก่อะไรเนี่ยทุจริตเป็นร้อยล้านเป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็คือทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย
ม อืมครับ
ภรรยาเขาประกอบธุรกิจก็คือทำฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่เขาก็มีเงินหมุนเวียนในบัญชีเป็นหลายร้อยล้าน ตรงนั้นเพราะว่าเขากู้มาหลายฟาร์ม
ครับ
แล้วทีนี้ผมก็ เลยปรึกษากันว่าอย่างนี้มันไม่ไหว เอาคนแบบนี้อยู่ในสังคมมันสังคมเขาเดือดร้อนสังคมเดือดร้อนคนไม่ได้กระทำความผิดแต่ คนเราเขาไปร้องพวกข่าว กลัว
เสียชื่อเสียง
เสียไปแล้ว
ครับ
เนี่ย แล้วเขาพฤติการเขายังมีอีกเยอะ มีคนแจ้งออกมาอีกเยอะ
ครับ
พฤติการแบบนี้นะ
ครับ
ครับ
ครับนอกจากนี้ยังมีขบวนการอีกหลายคนไหมครับ
มันมีกระบวนการที่จะโค่นเก้าอี้ อธิบดี ก็คือมันมีปอนักการเมืองใหญ่ปอ ที่จะโค่นเก้าอี้จะเอาคนของเขาขึ้น มาเป็นอธิบดีโรงการข้าวมันก็เลยใช้ลูกล้อทำงานมาเรื่อยครับ